ดีค่ะอุมามา Channel จากเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองค่ะวันนี้แม่แหม่มอยู่ที่ตลาดอ่าวศิลานะคะตลาดพื้นบ้านจ้ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูของในตลาดสดนะเมื่อเช้าวันนี้แม่อยู่ชลบุรีอยู่นะวันนี้แม่พาไปที่ตลาดปลาบางแสนไปแล้วตอนเย็นเนี้ยเรามาตลาดอ่าวศิลาตลาดพื้นบ้านกันจ้า ไปดูกันเลยจ้ะว่ามีอะไรบ้างแปลกๆเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ของทะเลสดจ้าแจงร้อนแจงร้อน โอ้ กุ้งกุ้งกุ้งเพื่อนๆจ๋ากุ้ง กุ้งแห้งค่ะเพื่อนๆจ๋ากุ้งแห้งตลาดสดนะ กุ้งแห้งหมึกแห้ง ตลาดสดของน่าทานมากๆเลยของสดๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าตลาดอ่าวศิลาจ้ะตลาดพื้นบ้านจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตอนเย็นค่ะตอนนี้ประมาณ 5:30ค่ะ 4:30 4:30ประมาณ 4:30 5:30นะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะ นี่ปลาหมึกกรอบๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า
ได้กินมั้ยล่ะ
พี่น่าจะเอาไหนลูกเอาไหนคะ
เออกินก็เอาดิ ถึงว่าแบบไหน
อันนี้แบบเหนียวๆหน่อยต้องเคี้ยวแต่อันนี้แบบกรอบๆที่เรากินจากเซเว่นหน่อย เอาแบบนี้เหรอ แบบนี้ก็จะติดฟันหน่อยนะ อันนี้ลูกสาวอยากทานจากเพื่อนๆจ๋าถุงละ100 บาท จ่ายให้พี่เขาน้องคะถุงหนึ่ง ร้านแม่ตุ๊กตาจากเพื่อนๆจ๋าถุงละ100 บาท รับเลยค่ะลูกเอาตังค์ให้พี่เขา ไปเดี๋ยวด้านในลูก เดี๋ยวด้านนู้นด้านนู้น ระวังลื่นนะคะลูก เดี๋ยวนี้เขาอยากกินเขาคิดเองแล้ว ดูได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยปลาหมึกน่าทานมากๆเลยเพื่อนๆขาวจั๊วโลละ330ตัวใหญ่ๆหมึกจ่อตัวใหญ่ๆที่นี่เขาทำให้ด้วยนะเพื่อนๆจ๋าสั่งได้ทำได้นึ่งได้ ตลาดสดพื้นบ้านอ่าวศิลาจากเพื่อนๆจ๋าจังหวัดชลบุรีจ้า เมื่อเช้านี้แม่ไปตลาดปลามาแล้วจ้ะตลาดปลาบางแสน ตอนเย็นแวะมาตลาดสดจ้ะเพื่อนๆจ๋าคนยังแน่นอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆดูบรรยากาศคนเยอะแยะมากมายจ้า จ้ะเพื่อนๆนี่ของเยอะแยะเลยโอ้ยปลาสดๆตัวใหญ่ๆ หอยนางรมหอยดอง เดี๋ยวพี่ป๊อป อันนี้หอยดองหรือเปล่าคะ
จ้า
ขายยังไงคะ
โล300ค่ะครึ่งโล150 3 ขีด 100จ้ะ
เที่ยว3 ขีดได้ไหม เอา3 ขีดนี่ไงหอยดองที่บอกว่าอยากกินหวานๆอย่างเงี้ย อันนี้หอยเสียบลูกอันนี้หอยเสียบนะที่เขาเสียบไม้อ่ะ นี่มีหอยดองที่แม่ชอบกินอันนี้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามพี่ป๊อปมี100กันยิ้มค่ะ
อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
แม่ละจ้ากุ้งสดๆก็มีแต่โอ้ยกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอะ300กุ้งตัวใหญ่มาก โลละ300 บาทสด
อย่างเดียว
ๆจ้า
แต่เรายังส่งข้าวอยู่
อันนี้ที่แม่ชอบกินหอยนะเพื่อนๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้าเนี้ยรสเด็ดมากๆเลย
10 ใบฟรี1 ขวดไม่มีหมด
โอ้ยหอยดองร้านนี้ก็มีตัวใหญ่ มีหลายร้านเลยเพื่อนๆจ๋า ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ตลาดสดพื้นบ้านอ่าวศิลาจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตลาดสดพื้นบ้านอ่าวศิลาจ้า มีน้ำจิ้มขายด้วยที่นี่เขาทำน้ำจิ้มขายด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแซ่บๆเลยไข่แมงดา นางรม ไข่แมงดา
เอาหมกไปจ้า100 เดียวจ้า
นี่อันนี้คือแมงดาเป็นตัว แมงดาแมงดาจะไปจับไม่ได้เลยนะคะ แมงดา ไม่มีอะไรแล้วเรากลับเลยเนาะ ยูทูบเบอร์ป๊อปไปไหนอะ แม่อยู่ตลาดพื้นบ้านค่ะอ่าวศิลาจากเพื่อนๆจ๋าชลบุรีจ้า ตอนนี้ประมาณ 5:30จ้ะ โอ้ไข่ เพื่อนๆจ๋าดู โอ้ ปูตัวเล็กมีไข่ทุกตัวเลยเพื่อนๆจ๋ากุ้งดองซีอิ๊วดองปูดองซีอิ๊ว แซลมอนดองจ้ะเพื่อนๆจ๋า น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆโอ้โหไข่จุกๆเลยเพื่อนๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะอุมามา Channel จ้าน้ำจิ้มเจ้าเด็ดจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดมีสีแดงสีเขียว น่ากินมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า สีสันสดใส ซื้อไว้เก็บไว้ได้นะจ๊ะเพื่อนๆเจ้านี้เขาอร่อยมากแม่เคยมาซื้อ2-3 ครั้งแล้วมีให้ชิมด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
โอ้ยมีหัวใจนั้น
โอ้ปูสดๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆดูปูไข่ดองตัวนี้สิ ปูไข่ดองมีไข่ทุกตัวเลยพี่ป๊อปนี่ไข่จุกๆปูทะเลไข่ดองน่ากินมากๆเลยกล่องละ290จ้ะ
มันไม่ต้องซื้อน้ำจิ้มจาก
ซื้อน้ำจิ้มด้านหลังด้านหลังเนี่ยอร่อยพรุ่งนี้รอเจ๊แพรค่ะ
ไปรอไปแล้ว เจ๊แพรมันเป็นยำนะ
จะเอาต่างหากไม่ยำก็ได้เราสามารถบอกเขาได้เนื้อปูแกะ โอ้นี่กันเชียงปูเพื่อนๆจ๋า ถ้าพี่ป๊อปอยากกินซื้ออะไรก็ได้ไม่ซีเรียส นี่ปูพาเพื่อนๆมาดูนะคะตลาดพื้นบ้านอ่าวศิลาจ้ะ เนื้อปูปูสดๆเด้งๆเลย ปูสู้ชีวิตเนี่ย โอ้อันดาตัวนี้จะหนีอันดาวเกี่ยวเข้าไปแล้ว เพื่อนๆดูสิ ไข่จุกๆเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตลาดพื้นบ้านอ่าวศิลาใช่ไหมคะ
ชื่อตลาด
ป่าพี่จ่ายเงินสดค่ะ อันดา
พี่โอนหรือจ่ายเงินสดครับ
จ่ายเงินสดครับ350 บาทจะลูกจ่ายให้พี่เข้าไปแบงค์500น้องครับป่าจ่ายพี่เข้าไป แม่ซื้อค่ะตัวนี้กล่องละ350 บาท กันเชียงเป็นตัวเลยแบบนี้ค่ะที่แม่ซื้อ กล่องละ350ทอน150
110 บาทจ้า มีน้ำจิ้มให้ไหมอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านพรพันธ์ค่ะอ่าวศิลาจ้ะ ตลาดพื้นบ้านอ่าวศิลาจากเพื่อนๆจากแซ่บๆเลยอันนี้แม่ซื้อแล้ว ขวดละ50 บาท
อย่างเงี้ยขายยังไง
มีสีแดงกับสีเขียวค่ะ
น้ำยำมันจะพอไหมอ่ะ
ชิมได้นะคะรสชาติชิมได้จ้า เขาจะมีต้นหอมจะมีผักชีให้ต่างหากด้วย
เอาเขียวอันนึงแดงอันนึง
ยังไม่เสร็จนะครับ